สวัสดีครับสมาชิกผู้พิการทางสายตาทุกท่านนะครับผมสมพรนะครับคืนนี้ก็มีคลิปอันหนึ่งอยากจะเอามาฝากเพื่อนๆนะฮะที่นอนดึกทั้งหลายคือว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเขาชื่อ Nick Vujicik นะฮะเป็นฝรั่งนะฮะแต่ว่าเขาอะไม่มีแขนนะฮะไม่มีแขนซ้ายไม่มีแขนขวาก็คือไม่มีสองแขนนะฮะแล้วเขาก็ไม่มีขาซ้ายไม่มีขาขวาแต่เขามีอยู่ขาอยู่ข้างหนึ่งนะที่ผมเห็นมันจะมีแบบมันจะมีตีนเหลืออยู่หน่อยหนึ่งอะนะฮะแล้วเขาก็ลองฟังนะฮะเขาเขาเอ่ออยากจะพูดอะไรให้พวกเราฟังนะฮะพวกเราลองฟังดูทีนี้มันเขาพูดเป็นภาษาอังกฤษนะฮะแต่ถ้าคนมองเห็นข้างล่างมันมีบรรยายไทยอยู่นะถ้ามีคนอ่านไทยได้ก็ให้ช่วยอ่านให้ฟังแต่ผมก็จะมาช่วยบรรยายไทยให้บางช่วงบางตอนเพราะว่าถ้าจะคอยเอ่อเปิดคลิปไปแล้วก็หยุดแปลไปหยุดพูดไทยไปเงี้ยมันก็จะไม่สนุกนะฮะก็เลยว่าเดี๋ยวจะอาจจะพูดไปเดินคลิปไปแล้วก็อธิบายไปแล้วก็หยุดบ้างนะฮะงั้นพวกเราก็ลองมาดูอันนี้กันนะฮะคุณ Nick Vujicik นะฮะนะฮะพวกเราพร้อมนะฮะผมก็จะเริ่มคลิปวิดีโอนะฮะหนึ่งสองสามนะฮะ
Thank you. Thank you very much.
เขาก็ ทักทักทายนะฮะทักทักทายทักทายทุกคนนะฮะ
Good morning, everybody. Good morning. How you doing? You're fine?
สบายดีไหมสบาย ดี
All sweet. Nice to see you. My name is Nick Vujicic, and it's a pleasure to be with you.
ดีใจ ที่ได้เจอทุกคนผมชื่อ Nick Vujicik
I have a drum machine up here,
มันมีกลองนะกลองแล้วก็ฉาบ
and uh, we're just gonna... So what it is, basically, it's a, it's a pad, right? And there's like sixteen buttons.
เขาเขาเขามี
And so each button represents
ตีนที่เหลือ หน่อยหนึ่งนะเขาก็เขาก็เหยียบไอ้ที่เหยียบ กลอง
a sound, right?
เนี่ย มันก็เกิดเสียงนะ
So I'm not pressing play or anything like that, right? You see my foot? All right?
เนี่ย
It's like,
เขา มีตีนเหลือหน่อยเดียวนะเขาก็เหยียบเหยียบไอ้ฉาบนะฮะไอ้ไอ้กลองมันมีที่เหยียบข้างล่างนะเหยียบแล้วมันก็มีฉาบมาเนี่ย
like serious, okay? Ah.
เขามีตีนอยู่หน่อยเดียวก็เหยียบได้
You like that?
สาวเราชอบไหม
Well then,
ถูกว่าตอบมือให้ใหญ่ชอบ
so that's sort of more like you're rocking, you know, sort of pop, whatever. But then you got the, the ah, ah. Can we have some more volume, please? Give me some ah, ah, juice, right? All right, so here we go, right?
เออเขาก็
So it's like,
เดี๋ยวเขาก็สามารถจะ
you like that? That would be really cool if I could get this on my wheelchair and play it while I'm driving
เล่น กลองได้ นะฮะ มี มีตีนเหลืออยู่หน่อยเดียวนะไม่มีแขนสองข้างนะ
and get some techno going like, here we go.
เนี่ยก็เล่นเล่นกลองได้ร้องเพลงให้เราฟังได้ด้วย
Yeah, There you go. You like that? Is that cool?
<laughs> ในในห้องส่งนี่ก็มีแต่
Beautiful.
เด็กวัยรุ่นนะฮะ
But honestly, along the way, you might fall down like this. Ready?
เขาก็ทำท่าล้มตัวลงไปพื้น แล้วก็บอกว่าบางครั้งบางคราวในชีวิตของคุณ
Right?
คุณก็จะล้มลง
Hello! Right?
<laughs> เขาก็ชูขาขึ้นมานะ คือ ล้มลงของคนไม่มีขาสอง
So what do you do when you fall down?
ข้าง
Get back up.
ไม่มีแขนสองข้างพวกเราคิดว่า
Everybody knows to get back up because if I start walking,
ยังไง เขาก็ถามว่า แล้วคุณ จะ
I'm not gonna get anywhere.
ทำยังไงอะล้มลงอย่างเงี้ย ไม่มี แขนไม่มีขา
But I tell you, there are some times in life where you fall down
มีบางครั้งในชีวิตที่คุณล้มลง
and you feel like you don't have the strength to get back up.
แล้วมันรู้สึกว่าคุณอาจจะลุกขึ้นไม่ไหวอีกเลยในชีวิต
You so sort of put a mask on your face when you come to school and pretend that everything's okay when it's not, and you go home and lay in your bed
ตอนที่คุณล้ม ลงคุณอาจจะ
when no one's looking at you and you don't have to impress anybody,
เสแสร้งทำเป็นว่าไม่มีปัญหา
and you're yourself. And fear comes in.
แต่ความจริงก็กลัว
You know the fear that you have as soon as you walk into the doors of your house. Maybe there's a broken home. Maybe you have doubt in your life.
แล้วก็ หัวใจที่แตกสลาย <laughs>
Maybe you don't know for sure what's gonna be happening in the future and it scares you.
คุณอาจจะสงสัยว่าไม่รู้จะมีอะไรเกิดขึ้นใน อนาคต
Maybe about you, maybe you're worried about what people think of you, what people say about you.
กลัวว่าคนอื่นจะพูดถึงเรา ยังไง
Just that fear paralyzes you. And I just wanna ask you today, do you think you have hope? Because I tell you,
ผมจะถามว่าพวกคุณ
I'm down here,
มีความหวังไหม ผมล้มอยู่อย่างเงี้ย
face down, and I have no arms, no legs.
หน้า หน้าติดพื้น ไม่มีขา ไม่มีแขน
But this is the thing. It should be impossible for me to get back up, but it's not.
มันแทบจะเป็นไปไม่มันเป็นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะ
You see, I will try one hundred times to get up, and if I fail one hundred times,
ลุกขึ้นใช่ไหม เขาพยายามลุกขึ้นร้อยครั้ง
if I fail and I give up, do you think that I'm ever gonna get up?
แต่ เขาก็ล้มลง ร้อยครั้ง
No.
แล้วเขาถามว่า
But if I fail, I try again
พวกคุณคิด ว่าผมจะล้มเลิก ไหม
and again and again. For as long as I try, there's always that chance of getting up.
ผมไม่ล้มเลิก ผมพยายาม ลุกขึ้นมันก็ล้ม
Does that make sense?
พยายามลุกขึ้นมันก็ล้ม
And it's not the end
แต่มันก็ ไม่ใช่ที่สุด
until you've given up. And just the fact that you're here should persuade you
จนกว่าคุณ จะ หยุด มัน ถ้าคุณไม่ หยุดต่อสู้คุณคุณไม่หยุดพยายามจะลุกขึ้นยืนน่ะ
that you have another chance to get back up.
ถึงมันล้มลงไปอีก คุณก็พยายามลุกขึ้นยืนอีกนะความหมายอยู่อย่างนั้นนะ
There's still hope. I'm not here today to tell you that I understand your pain. I don't know how it feels to be abused.
ผมไม่ได้มาที่นี่เพราะจะบอกว่าผมเข้าใจความทุกข์ยากทุกอย่าง
I don't know how it feels
ของคุณนะ
to feel, quote, fat and you've got an eating disorder. I don't know how it feels to have a broken home. I don't know how it feels.
ผมไม่รู้ความทุกข์ของพวกคุณหรอก ผมก็ไม่รู้หรอก
But I know how it feels to have a broken heart. And I know how it feels to be alone.
ผมก็รู้ว่ามันเป็นไงนะที่ต้องอยู่คนเดียวโดดเดี่ยว
But I just want you to know that it's not
คนใน ครอบครัวก็เห็นเราเป็น ภาระเนาะ
the end.
คนพิการ
It matters how you're gonna finish.
แต่คุณได้ใจได้นะมันไม่ใช่จุดจบ มันขึ้นอยู่ว่าคุณจะจบมันยังไง
Are you gonna finish strong?
คุณจะ
And you will find that strength to get back up like this.
เข้มแข็ง หรือเปล่า คุณจะเข้มแข็งที่จะลุกกลับขึ้นมาใหม่ นี่เขาไม่มีแขนไม่มีขาเขาเอาหัวนะฮะยันพื้น แล้วก็เอาเอวเนี่ยขยับขยับ มันไม่มีแขนใช่ไหมเอาหัวยันพื้นแล้วก็ใช้เอวอะดันตัวค่อยๆขยับขึ้นขยับขึ้น ตอนนี้เขาก็ลุกขึ้นมายืนในแบบคนไม่มีแขนไม่มีขาได้นะฮะ อันนี้ก็
แว่นอ่านหนังสือไม่ต้องใช้เลนส์ที่มีค่าสายตาอีกต่อไป
ก็โอเคนะฮะ ก็หวังว่า
คุณเชื่อไหม
คลิปนี้อาจจะ <laughs> น่าจะแหมถ้ามีคนมองเห็นนะฮะ ก็ให้ช่วยบรรยายให้ฟังหรือยังไงก็มองไม่เห็นผมก็พยายามนะ พยายามที่จะลองดูนะฮะว่ามันจะให้กำลังใจอะไรพวกเราได้บ้างหรือเปล่านะฮะ ผมก็หวังว่าคนที่รู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจสิ้นหวัง รู้สึกอ่อนแอ รู้สึกว่าเป็นภาระครอบครัวไม่มีคนสนใจอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ก็ขอให้ลองดูคนคนนี้นะฮะ Nick Vujicik เนี่ยเขาไม่มีแขนสองข้าง ไม่มีขาสองข้างนะ เขามาบอกเราเขามาโชว์ให้เราดูนะ เขาเขาเขาทำตัวล้มลงกับพื้นน่ะ เออคนไม่มีแขนไม่มีขาเราพวกเราคิดดูมันจะลุกยังไงใช่ไหมก็เอาหัวยันพื้นแล้วดันจนตัวเองลุกขึ้นมาได้เนี่ยเขาก็สุดเราบอกโอ้โหเขาทำเนี่ยก็ทำมาเป็นร้อยร้อยครั้งมันก็ลุกขึ้นแล้วก็ล้มลุกขึ้นแล้วก็คือมันไม่สำเร็จนะฮะแต่เขาก็ไม่เคยล้มเลิกเลย ผมก็หวังว่าเขาก็ต้องการมาให้กำลังใจนะฮะพวกเรานะฮะก็พวกเราก็ขอให้อย่าได้อย่าให้อ่าเป็นที่อ่ายังไงฮะผิดหวังนะฮะของคุณนิกนะฮะนิก Vujicik เดี๋ยวเขาก็มาพูดอย่างนี้ก็คือว่าไม่อยากให้พวกเราที่มีความรู้สึกไม่ดีแย่ๆอะไรก็แล้วแต่รู้สึกไม่ดีนะอยากเข้มแข็งลุกขึ้นมายืนเสมอนะฮะทุกการล้มนะเราจะยืนขึ้นมาใหม่เสมองั้นก็คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ครับขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์แล้วก็บุญรักษานะครับแล้วก็นั่งสวดมนต์นั่งสมาธิก็จะดีนะครับ <laughs> ครับราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย